สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์หนุ่มชี้ดวงฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับความคืบหน้าผ่าดวงทักษิณชินวัตรถ้าพ้นคุก ทักษิณชินวัตรเคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีในยุคพรรคไทยรักไทยได้สร้างนโยบายจับต้องได้และทำได้จริงสร้างโอกาสต่างๆให้ประชาชนกระทั่งเป็นจริงได้ อาทิกองทุนหมู่บ้าน30 บาทรักษาทุกโรคเป็นต้นคนเราไม่มีใครดีทั้งตัวและชั่วทั้งหมดแต่ทุกสรรพสิ่งเป็นไปตามกรรม ด้วยการอุบัติแห่งกรรมหรือการเกิดของคุณทักษิณในวันที่ 26 กรกฎาคม พ.ศ. 2492 ลัคนาสถิตราศีกันมีดาวประจำตัวเป็นดาวราหูสถิตในราศีมีนหลักวิชาครูโหรรามันก่อนยุคพระเจ้าฟ้ารั่วหรือมักกะโทได้จารจดให้ท่องคำจำว่าราหูมากอัตราเกิดที่หนึ่งไปได้ดีที่หนึ่งไม่มีความเหมือนจริงเฉกเช่นบุคคลอื่นความสมประกอบกายหามีไม่ จิตใจมัวเมาง่าย ป่วยทางจิตวิญญาณ ดาวพฤหัสในพื้นดวงของคุณทักษิณในภพปุตตะเป็นจุดอับดับแสงเกณฑ์ไร้ซึ่งคุณธรรมจริยธรรมแต่มีสมองดีเพราะความขยันแห่งภพปุตตะแห่งความพยายามภาษาเรียกว่าฉลาดแกมโกงดาวเกตบุญเก่าสุขสวัยในเรือนตนแห่งภพสุภะบ้านเทพเทวารักษ์ได้ดีเพราะบุญบารมีเก่า เหล่าราหูตำราฮินดูเดิมท่านว่าอติตชาติเป็นหน่อเนื้อสวรรค์กลับมาเกิด กัมมะดาวอังคารร่วมดาวมฤตยูทำงานเป็นตำรวจก็ไม่รุ่งเรืองดาวอังคารเป็นดาวตำรวจเจอมฤตยูทำลายศักดิ์และสิทธิ์จนสิ้น งานทุกอย่างที่ทำอยู่บนมาตรฐานความเสี่ยงมีผลลัพธ์แค่100 กับ 0จะออกมาแบบ 50-50 ไม่มีจึงเป็นนักเสี่ยงโชคในการทำงานตลอดเวลา ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์และดาวพุธในภพลาภะ ได้ลาภจากการช่วยเหลือในทางลัดจากผู้ใหญ่เสมอสุดท้ายภพวินาศดาวศุกร์และดาวเสาร์ร่วมอยู่ในนั้นกระดูกไม่ดีฟันไม่ดีดาวศุกร์บ่งชี้ว่าตาไม่คมไม่เป็นประกายยิ่งดาวพฤหัสบดีจรตกภพมรณะแบบนี้เรื่องที่เสี่ยงมิควรคิดทำเพราะจะเกิดเหตุพลิกผัน พลันร้ายวิบัติขึ้น ควรยอมรับความจริงกับสิ่งที่ต้องได้รับ อีกทั้งดาวราหูยังพร้อมสำแดงฤทธิ์เหยียบย่ำเจ้าชะตาให้สาหัสในทางใดทางหนึ่ง อาจถึงแก่สภาพสังขารทนอยู่ไม่ได้ บั่นทอนเสื่อมเสียพังทลาย ยิ่งคิดเล่นแร่แปรธาตุยิ่งโดนหนักหน่วง ดวงชะตาจะรอดพ้นทุกภัยในสิ้นเดือนเมษายน 2567 ควรอดทนรอจนถึงวันนั้นจะดีกว่าทุกอย่างจะสดใสหนทางสว่างกว่า ความคืบหน้าเมียเผยทำพิธีเมฆวินัยแบบพุทธแม้นับถือศาสนาอิสลามย้อนคำทำนายหมอปลายเคยทักแรงแม่นาคอินอยากเอาไปด้วย โซเชียลมีการขุดบทสัมภาษณ์หมอปลายพรายกระซิบที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในช่วงมกราคมปี 2567 เกี่ยวกับเหตุการณ์ในวงการบันเทิงโดยตอนหนึ่งหมอปลายได้เผยถึงเคสผู้ชายผิวเข้มที่ระบุว่าน่าเป็นห่วงโดยคาดว่าหมายถึงเมฆวินัยไกรบุตรซึ่งหมอปลายบอกว่า เป็นไปตามอายุไข ไม่ได้มีการทำร้ายตัวเองช่วงต้นปีถ้ามีเรื่องเศร้าในวงการบันเทิงก็คือมีเหตุหมดอายุไข มีเหตุอันเป็นไป เจ้ากรรมนายเวรมาเขากำลังป่วยอยากให้ไปขอขมาแม่นาค ปายเคยเจอพี่เขาตอนเด็กๆบอกแล้วแต่เราก็แค่เด็กแล้วก็เกิดเหตุนี้จริงๆ ท่านตามอยู่พักหนึ่งตอนปายทัก แล้วคนที่น่าจะเล่นหนังกัน พอเราไปแสดงว่าเป็นคนรักเขาเขาอินเพราะเขามาเข้าร่างผู้หญิงที่เป็นนางเอกเลยกลายเป็นอยากเอาไปแต่ด้วยศาสนาก็ช่วยพี่เขาให้ยืดมาถึงเวลานี้ ขณะที่ภรรยาเมฆวินัยได้เผยว่าถึงเมฆวินัยจะนับถือศาสนาอิสลามแต่ก็จะมีการทำพิธีแบบพุทธโดยมีพิธีรดน้ำศพในเย็นวันนี้ก่อนฌาปนกิจในวันที่ 25 มีนาคมเวลา 17 นาฬิกาเรื่องร้ายเรื่องดีปี 2567 หลวงพ่อวราเตือนสติระวังภัยธรรมชาติโรคอุบัติใหม่ เมื่อพิธีกรถามว่าปี 2567 ภาพรวมประเทศไทยต้องระวังอย่างมีสติอะไรบ้างครับ หลวงพ่อวราตอบว่า พายุยังไม่หมดยูเครนรัสเซียยังไม่จบ อิสราเอลกับฮามาสก็ยังไม่จบ คนตายเป็นว่าเล่น สงครามมาจากรัสเซียประเทศในแถบเอเชียอย่างเกาหลีเหนือก็ยิงขู่ไปอย่างนั้นแหละ แต่ไม่รบกันหรอกที่บอกจีนจะมาบุกก็ไม่เป็นไรเพราะประเทศเรา มีพระพุทธศาสนาคุ้มครอง ส่วนรัฐบาลชุดนี้ก็สามารถแก้ไขได้ทีละเปราะ เหมือนนายกเศรษฐาตอนนี้เป็นยุคแรก ต่อไปเป็นยุคสอง และต่อไปมีคนที่สาม มีอีกนะ เมื่อก่อนน่ะเรามี8พรรค จะมีเพิ่มเป็น12พรรค มีการเปลี่ยนแปลงจากฝ่ายรัฐบาลจะกลายเป็นฝ่ายค้าน และต่อไปก็ต้องทะเลาะกันเอง อยู่ครบเทอม4ปีไหม น่าจะมีการสับเปลี่ยนกันอีก โรคอุบัติใหม่ขึ้น มีโรคเพิ่มขึ้นเป็นโรคใหม่ ระวังพวกยุงให้มากที่สุด ระวังไข้หวัดแต่ละสายพันธุ์มันเพิ่มขึ้น รัฐบาลต้องดูแล ต้องมีการสาธารณสุขต้องดี สายพันธุ์ใหม่ของโควิดก็มาแล้ว ต่อไปในอนาคตเราจะกลับมาใส่แมสกันอีกรอบหนึ่ง แต่การเสียชีวิตจากโรคจะไม่เท่าครั้งนั้น แต่โควิดเชื้อยังไม่หมด ยังมีคนเป็นอยู่ และไข้หวัดใหญ่มีหลายตัว คนที่จะเสียชีวิตส่วนมาก เชื้อจะลงปอด และติดเชื้อขึ้นสมอง ในกระแสเลือด จะป้องกันไม่ไหว คนเราต้องป้องกัน และรักตัวเอง หากเป็นอะไรควรจะไปปรึกษาแพทย์ พิธีกรถามอีกว่า มันเป็นโรคที่มาจากห้องทดลอง หรือเป็นโรคที่มาจากธรรมชาติครับ หลวงพ่อตอบว่า โรคจริงๆ เกิดจากมนุษย์ที่ยิงขีปนาวุธไปบนท้องฟ้า บรรยากาศข้างบน สภาพเมฆ ลมฟ้าฝน ฟ้าข้างบนน่ะ มันทำให้เปลี่ยน ขนาดยิงลงไปในน้ำ น้ำยังเป็นพิษได้เลย เพราะสมัยก่อนเราแทบจะไม่มี ถามต่ออีกว่า ภัยพิบัติ พายุธรรมชาติจะรุนแรง เมื่อไหร่ยาเสพติดจะหมดไป หลวงพ่อตอบว่า ประเทศไทยส่วนมากจะเกิดโรคร้าย โรคภัยไข้เจ็บ แต่เอาอยู่ เราอย่าอยู่ในความประมาท และตัวสุราบุหรี่ของมึนเมา ทำให้ภูมิต้านทานของมนุษย์เรานั้นแย่ลง ทำลายธาตุขันธ์ของตัวเอง เป็นเหตุก่อโรคมะเร็ง และไข้หวัดต่างๆ